สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำขนม หรือว่ามาโชห่วย โชห่วยก็คือโชว์ทำขนมไม่อร่อย วันนี้จะคุยกันที่หัวข้อที่ว่า สิบ ความจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Scotland ค่ะ ข้อหนึ่ง มีใครทราบไหมคะว่าสัตว์ประจำประเทศของ Scotland คืออะไร สัตว์ประจำประเทศ Scotland คือยูนิคอร์น ยูนิคอร์นที่มีเขา น่ารักน่ารัก แต่ Scotland ไม่ใช่ประเทศเดียวนะคะ ที่เอาสัตว์ที่ไม่มีจริงมาเป็นสัตว์ประจำชาติ อย่างเช่นประเทศเวลส์ก็มี dragon หรือว่ามังกร ซึ่งการ์ตูนเรื่อง How to Train Your Dragon ก็คือ base ที่ประเทศเวลส์เหมือนกัน แล้วก็เกาหลีเหนือค่ะ เกาหลีเหนือมีเป็นม้าบิน เป็นม้าบินแต่ว่า base มาจากนวนิยายจีน เป็นความรู้ที่แบบรู้เพื่อ <laughs> ข้อสอง Chicken Tikka Masala ไม่ได้มาจากอินเดียค่ะ Chicken Tikka Masala มีต้นกำเนิดที่กลาสโกว์ซึ่งในตอนนั้นร้านอาหารที่ขายอาหารอินเดียค่ะทำ Chicken Tikka ซึ่งมันเผ็ดเกินไปแล้วก็แห้งเกินไป ผู้โดยสารก็เลยแบบเอ่อ complain <laughs> ก็เลยได้เมนูใหม่ชื่อ Chicken Tikka Masala ซึ่งเอาโยเกิร์ตมาใส่ใน Chicken Tikka ใครจะไปรู้ว่านึกว่ามาจากอินเดียมาโดยตลอด มาซาลา มาซาลา ก็นึกว่า Indian ปะไม่จ้า ข้อสาม Scotland เป็นประเทศแรกที่มีสถานีดับเพลิงค่ะ สถานีดับเพลิงที่แรกอยู่ที่เอดินบะระเมืองหลวงของประเทศ Scotland เมืองหลวงชื่อว่าเอดินบะระนะคะ ไม่ใช่เอดินเบิร์ก ซึ่งเราก็เถียงกันไปแล้วเรียบร้อยว่าแบบมันเขียนว่าเบิร์กทำไมอยู่อ่านว่าบรา คน local ก็เลยบอกว่ามันมีตัว H ตัว H นี่แหละทำให้มันออกเสียงว่าบรา ก็ตามนั้นค่ะ ออกเสียงตาม local นะคะ ไม่ต้องไปเถียงเขาเหมือนเรา ข้อสี่ นอกจาก Scotland จะมี Loch Ness Monster แล้วนะคะ ที่เป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในทะเลสาบ แต่ยังมีมอรัก มอรักก็เหมือนกับ Loch Ness Monster แต่ตัวใหญ่เขาบอกว่าตัวใหญ่กว่า แล้วก็อยู่ในทะเลสาบที่ลึกกว่า ซึ่งเริ่มสงสัยแล้วว่า Scotland นี่คือแบบว่ามีสัตว์ประหลาดประจำแม่น้ำเหมือนเป็นเฝ้าเฝ้าทะเลสาบเอาไว้อะไรอย่างนี้เหรอคะ ข้อห้า ใน Scotland นะคะจะมีเมืองที่ชื่อว่า Bonnybridge นะคะ Bonnybridge คือเมืองที่เขาว่า เจอ ยู เอฟ โอ มากที่สุดในโลกนะคะ ยู เอฟ โอ คืออาจจะเป็นแบบ hub ที่แบบถ้ามาเข้าโลกแล้วคือต้องมาเข้าบอนนี่บริดจ์ก่อนแล้วก่อนที่จะไปยังเมืองอื่นๆ <laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ข้อหก สกอตแลนด์คือเมืองต้นกำเนิดของกีฬากอล์ฟค่ะ ซึ่งเขาเรียกสกอตแลนด์ว่าเป็น Home of Golf นี่มีใครรู้บ้าง ข้อเจ็ดค่ะ เครื่องดนตรีประจำชาติของสกอตแลนด์คือ bagpipe นะคะ bagpipe จริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นที่สกอตแลนด์ค่ะ bagpipe เกิดขึ้นที่อียิปต์โบราณค่ะ แล้วเลยนำเข้ามาที่สกอตแลนด์โดยชาวโรมันนะคะ นานมาแล้ว <laughs> แล้วก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลายจนตอนนี้ bagpipe กลายเป็นเครื่องดนตรีประจำชาติของสกอตแลนด์ แล้วประจำเสียงพืชข้อแปด สกอตแลนด์มีปราสาทมากกว่า สามพัน ปราสาทนะคะ ซึ่งเขาว่ากันว่าเราจะเจอ หนึ่ง ปราสาททุกๆ หนึ่งร้อย ตารางไมล์นะคะ ซึ่งถือว่าถี่มากๆ มีเยอะมากๆสำหรับประเทศที่ถือว่าเล็ก เล็กนิดเดียว ข้อเก้าค่ะ ชาวสกอตแลนด์นะคะมีสัดส่วนคนที่มีผมสีแดงมากที่สุดในโลกรวมถึงตาสีฟ้าด้วยนะคะ ใครรู้จักการ์ตูนเรื่อง Brave เจ้าหญิงเมริดาไหมคะ สังเกตว่าประชากรหรือว่าตัวการ์ตูนในเรื่องนั้นนะคะ จะมีผมสีแดงซะเยอะ เพราะว่าเจ้าหญิงองค์นี้เป็นเจ้าหญิงที่อยู่ในสกอตแลนด์ ข้อสิบค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ภูเขาภูเขาหนึ่งที่สกอตแลนด์นะคะ มีชื่อว่า Botan Team Hain น่าจะออกเสียงผิดชัวร์ๆเพราะว่าเป็นภาษาแกลิก ซึ่งเราก็อ่านไม่ออก <laughs> Botan Deem Hain นะคะ แปลว่า the penis of demon หรือว่าที่แปลเป็นภาษาไทยว่าจูของปีศาจนะคะ ซึ่งมันเป็นชื่อที่แบบมาได้ยังไง ใครเป็นคนตั้ง <laughs> มีครั้งหนึ่งนะคะ ควีนวิกตอเรียได้ไปเยี่ยม เยี่ยมที่ภูเขานี้แล้วก็แบบถามว่าชื่อเนี้ยมันแปลว่าอะไรนะคะ คนที่เขานำทัวร์เขาก็แบบบอกไปว่า The Devil's Point นะคะ ก็คือแบบเป็นจุดของปีศาจหมดแล้วค่ะ ข้อมูล สิบ ข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับสกอตแลนด์นะคะ หวังว่าทุกคนอาจจะได้ความรู้บ้างไม่มากก็น้อย บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนก็อาจจะไม่รู้ แต่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ